กราบสวัสดี FC สุภูสุคนครับเมื่อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านห้วยขยุงนะครับผมหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับบั้งที่หนึ่งดวกเป็นดวกครับสามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สองสอสมพรนะครับผมบวกฮอนหุกตาโตสองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามห้วยขยุงยุคใหม่ครับสามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่นครน้ำเทียงบวกไผ่สารการช่างครับสามร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่หกหนูพินเบิกฟ้าบวกเพชรนำทางครับหกสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่หกกาลอกน้อยครับสองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เจ็ดเทพประดิษฐ์นะครับสามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่แปดปลายฟ้านครโดงครับสามร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านครับบั้งที่เก้าเพชรพญาทอนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบยกน้ำชัยครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดโคกเจริญครับสามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสองเฟิร์สเจริญฟาร์มนะครับบวกโดเจริญห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสามโชคอำนวยนะครับสามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบสี่นะครับจอเจริญสุขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ตีนะครับสร้างบอตีนะครับผมบอผ่านดอกนะครับ ว่าบั้งที่สิบห้ามหาโหดทอแปดนะครับหรือว่าบั้งไฟลานนั่นเองครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะครับไม่น่าจะผ่านนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ